สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Official Teaser นะคะของ Free Fire ได้ปล่อยตัวอย่างแรกของ Live Action สุดยิ่งใหญ่ของทีมไร้พ่ายค่ะ ที่ค่ายการีนานะคะได้เปิดตัวนักแสดงนะคะ 3 นักแสดงสุดฮอต ญาญ่าอุรัสยาค่ะ รับบทเป็นวี สาวหนึ่งเดียวที่พร้อมจะต่อสู้ให้เป็น number one ในสมรภูมิรบแห่งนี้ มิวสุภสิทธิ์ รับบทเป็นโชหนุ่มอารมณ์ดีที่พกรอยยิ้มไว้ต่อสู้กับความโหดร้าย
Worries.
ยังออกดอกได้อีก นักสู้เหมือนกันนะเราอะ
และหนุ่มคนสุดท้ายค่ะ หนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกัน ลุคอิชิคาวะรับบทเป็นเรน หนุ่มปริศนาภายนอกเงียบขรึม แต่แอบแฝงไปด้วยความอ่อนโยน มาให้กำลังใจพวกเขากันว่าจะสามารถเอาชนะสมรภูมิสุดหิน นี้และเอาตัวรอดไปได้หรือไม่ใน Undefeated
เจอกันข้างล่าง